สวัสดีครับนะครับล็อตนี้นะครับขอเป็นการรีวิวนะครับกล่องพัสดุกันหน่อยนะครับแต่เป็นกล่องพัสดุประเภทที่แลกกันนะครับนี่นะครับและสิ่งที่แลกก็คือเป็นการ์ด ยู ยู นั่นเองนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าการ์ดที่แลกเนี่ยนะครับจะได้การ์ดใบไหนกันบ้างนะครับมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีการ์ดแลกการ์ดใบ N กันนะครับซึ่งเป็นใบที่หายากนะครับไม่ใช่หายากสำหรับใครครับคือสำหรับตัวผมนี่แหละนะครับเพราะว่าผมจะเอามาเข้าชุดนั่นเองนะครับให้ครบชุดนะครับเจ็ดสิบสองใบนะครับ โอ้เอ้า อันนี้ไม่ใช่โอ้ ขออภัยขออภัยใบนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น เป็นการ์ดดราก้อนบอลนะครับโอ้ยเอาแล้วครับ มาลุ้นพร้อมกันครับว่าเราจะได้ใบไหนกันบ้างนะครับมาโอ้โหสวยงามครับ อันนี้เขาเรียกใบอะไรผมจำไม่ได้นะครับเป็น เป็น ที อาร์ หรือเปล่านะครับ โอ้ยโงกุลนะครับนี่ โอ้ ไม่เคยได้เลยนะครับใบแรกโอ้ใบสอง โอ้สวยงามครับ สวยงามนะครับ ใบที่สองนะครับอันนี้ศึกเซลล์นะครับ ใบที่สามนะครับโอ้ เวจิโต้นะครับนี่นะครับสวยงามครับเป็นลายไข่ปลานะครับ โอ้อันนี้อันนี้ผมชอบเลยนะครับชอบมากครับ โกคูนะครับโงกุลกับบูนั่นเองนะครับ สวยครับ มาดูใบต่อไปครับโอ้ใบนี้แป๊บหนึ่งครับลืมลืมนี่บูก่อนบูก่อน โอ้บูนะครับลางอ้วนน่ารักนะครับ สวยงามครับนี่ใบนี้โอ้โห ผมมีอยู่ อยู่หนึ่งใบแล้วนะครับอันนี้ อันนี้ก็สวยนะครับใบมหาชนเลยนะครับสวยมากโอ้นี้ทั้ง นะครับลายไข่ปลานะครับ สวยทุกใบเลยนะครับนี่โงกุลนะครับ ล่างสามน่าจะล่างสามนะ นะครับโอ้สวยสวยสวย นี่บูกับมิสเตอร์ซาตานนะครับน่ารักเลยนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ เป็น Ultimate นะครับโกฮังนะครับพลังสูงมากนะครับใบนี้ และนี่ครับโอ้ใบสุดท้ายนะครับ เป็นการฟิวชั่นนะครับอันนี้เป็นฟิวชั่นเนาะอันนี้เป็นเป็นการรวมร่างแบบใส่ต่างหูนะครับโงกุลนะครับกับเบจิต้าโอ้สวยงามทุกใบเลยนะครับ โอ้ตอนขึ้นต้นคลิปมาผมแจ้งผิดไปนะครับอันนี้เป็นใบที่ที่ผม F มานั่นเองนะครับ ประมาณสิบกว่าใบนะครับนับก่อนมีกี่ใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใบครับโอ้โห สิบเอ็ดใบนะครับแล้วก็ใบนี้ นะครับทุกใบผมไม่เคยมีเลยนะครับแล้วก็ใบนี้นะครับนี่ที่ต้องการเอามารวมกันนะครับกับใบที่มีอยู่นะครับอ่ะ อันนี้เป็น รีวิวนะครับ Dragon Ball นะครับ part ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกล่องต่อไปกันได้เลยนะครับว่าผมจะรีวิวอะไรนะครับ